ทีนี้ในในกะละมังนั่นจะเป็นแบบ ธรรมดาแบบไม่ทุบไม่แช่น้ำอ่านะคะ
ก็ห่างกันประมาณสองนิ้ว
ช่วงนี้ผักชีแพงเราก็มาปลูกผักชี กินกันนะคะ
ช่วงนี้แหล่งเพาะปลูกน้ำท่วม
อืม
เยอะทุกปีแหละจะแพงช่วงนี้
ยิ่งตอนนี้น้ำท่วมภาคเหนือ
แต่บ้านเราแล้งบ้านเราแล้ง
ด้วยนะ อ่าบ้านเราแรงมันก็จะแพงนี่แหละ อันนั้นอันนั้นในในกระมังนั่นเป็นแบบไม่แช่น้ำไม่ทุบเดี๋ยวเราก็จะมาสังเกตว่าแบบไหนที่มันเร็วขึ้นเร็วกว่ากันนะคะ
มันไม่ได้น้ำ ดินที่มันย่อยๆเนี่ย โรยเบาๆบางๆเพื่อไม่ให้มันกระเด็นเนาะ ถ้าโรยหนาไป มันก็จะไม่ขึ้น
โรย
มันก็เก็บความชื้นด้วย
โรยดินโรยดินกบหน้าบางๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้น เอ่อ
กระเด็น
มันจะกระเด็นเวลาที่เรารดน้ำเนี่ย
ฝนตก
ฝนตกรดฝนตกรดน้ำมันเมล็ดผักชีมันก็จะกระเด็นไป
เราไปเก็บความชื้นได้ด้วย แล้วก็ใช้บางๆนะครับบางๆใช้ฟางไม่ฟางก็ ถ้าคนมีอยู่บ้านจัดสรรเนาะ มีแปลงหญ้าเล็กๆก็ตัดหญ้าเก็บทำแห้งไว้ครับ
เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ สูตรบำรุงต้นผักชีนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวหนึ่งกะละมัง แล้วก็ผงชูรส
สองช้อน
สองช้อนสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้ ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เป็นสูตรบำรุงค่ะ
ผงชูรสละลาย ให้ผงชูรสละลายอ่ะ
นี่คือผักชีที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ต้นผักชีที่ปลูกเอาไว้ เป็นอาทิตย์ยังนี่ นะคะ
เกือบอาทิตย์แล้ว
น่าจะน่าจะเกือบน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ทีนี้วันนี้เราก็จะเอาอ่า สูตรสูตรที่เราจะผสมเพื่อบำรุงต้นผักชีให้งามเนี่ยนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวกับผงชูรสที่เราใส่เมื่อกี้นี้ค่ะ
เราไม่ต้องทิ้งน้ำซาวข้าว
น้ำซาวข้าวที่เราซาวข้าว หุงข้าวทุกวันเนี่ยนะคะเราไม่ต้องทิ้งนะคะเก็บเอาไว้ค่ะ
มี แร่ธาตุวิตามิน
อืมมีแร่ธาตุวิตามิน
ส่วนส่วนผงชูรสก็ ให้ ไนโตรเจน
ค่ะ แล้วเราก็เอามา ราดรดนะคะ
จากฝนตกเมื่อคืนเราก็จะลดไม่มากมันเป็นการบำรุง
อ่า เป็นแค่บำรุงเมื่อคืนฝนตกค่ะ เดี๋ยวมันจะแฉะจะเน่าเอา เราก็
ลดนิดเดียวพอ
แค่บำรุง โอเคค่ะ
ที่เราปลูกเนี่ยปลูกสามแบบคือเมล็ดไม่ต้องไม่ต้อง ผ่านวิธีกรรมวิธีใดๆนะ ใช้เมล็ดเนี่ยมาหยอดเลย ในด้านนี้ ตรงกลางเนี่ย เป็นเมล็ดที่เราแช่น้ำ น้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ย สิบห้านาที ด้านนี้เราบุบ บุบเมล็ด
มันก็เหมือนกัน
ให้แตกซีกพอเสร็จแล้วมันมัน ได้ผลเท่ากัน
อืม
วิธีไหนก็ได้ ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ดีอะเมล็ดใหม่เนี่ย ร้านเราซื้อจากร้านที่เชื่อถือได้เนี่ย ก็เอา เมล็ดปกตินะโรยเลยไม่ต้องไปทำอะไร
ใช่
วัชพืชก็กำเอาออกบ้าง
ถ้ามีหญ้ามีวัชพืชเนี้ยก็ดึงออกนะคะ มันจะได้ไม่ไม่มาโตแข่งกัน แล้วก็ไม่แย่งสาร สารอาหารธาตุอาหารด้วยค่ะ
เหลือเนี่ยเหลือจากกระถางใหญ่ ก็เลยเอามาลงตรงนี้เพราะว่าเราปลูกถี่มากเนี่ย รากจะไม่โตรากจะไม่ใหญ่ต้นจะไม่อวบ เดี๋ยวเราจะปลูกเพื่อ ให้รากมันโตอวบ รากจะมีมี ที่เดินนะที่เดินรากใต้พื้นดิน ก็รอดูอีกสองอาทิตย์ว่าจะโตขนาดไหน
ผักชีที่ปลูกเอาไว้ตอนนี้มีอายุหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนวันนี้เราจะ ไปต้มมะระก็เลยจะมาถอนเอาผักชี ไปใส่ต้มมะระค่ะ เลือกเอาต้นต้นใหญ่ๆที่มันเบียดกันต้นอื่น ต้นที่เหลือมันก็จะได้สูงขึ้น เพราะว่าตอนนี้มันแน่น เลือกเอาต้นใหญ่ๆนะคะ ขึ้นฝนมันตกมันเลยล้ม มากค่ะ
ดินแน่น วัดหน้าต้องใส่อันนั้นมากกว่านี้ ใส่แกลบ ดินโปร่งกว่านี้ ดินเหนียวดินแน่น ฝนตกมาก็แน่น พอแล้วหอมจัง อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ถอนออกเนี่ย ก็ให้มันเหลือไปบางต้นไงมันชิดกันเกิน จะได้โตไงรากจะได้เดินได้ดี
นี่ค่ะ ผักชีที่มีอายุหนึ่งเดือนนะคะ วันนี้ถอนกินได้แล้วค่ะ จะเอาไปใส่ต้มมะระนะคะ ก็เลยมาถอนก่อนค่ะ ได้กินแล้วนะคะ ช่วงนี้ผักชีแพงด้วยเพราะว่า น้ำท่วมค่ะ ผักชีเดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็ใส่ หม้อต้มมะระได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ